อาอิ๋งสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ FC ทุกท่านที่อยู่ที่ใกล้ที่ไกลนะคะ วันนี้พามาเยี่ยมชมสถานที่ทำงานของอาอิ๋งค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนเตรียมอนุบาลนะคะ อ c เซสซอรี่เด็กเล็กค่ะ ชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลสรรสร้างนะคะ ซึ่งอยู่เส้นทางไปหนองคายอยู่ระหว่างในหมู่บ้านท่าตูมค่ะ ตำบลหมูม่น อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศภายในโรงเรียนนะคะสรรสร้างค่ะ ซึ่งเป็นน่าอยู่น่ารักมากค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะ ก็มี teacher ใจดีทั้งนั้นเลยค่ะ มีทั้ง teacher ต่างประเทศนะคะ 4 ท่านด้วยกันนะคะ เป็น teacher จากต่างประเทศค่ะ เราโรงเรียนสรรสร้างนี่ก็จะเน้นภาษานะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ เด็กๆพูดภาษาอังกฤษเป็นกันแทบทุกคนนะคะ teacher คุณครูของเราก็พูดภาษาอังกฤษเป็นหมดทุกคนค่ะ ก็ปิดเทอมนะคะ ทีนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเล่นกันนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ติวในการสอนนะคะ อันนี้ก็คือผ่อนคลายความเครียดนะคะ ทางโรงเรียนอนุบาลสรรสร้างนะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆ ทักษะดีๆนะคะ การเรียนการสอนดีมากๆค่ะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันใหม่นะคะ วันนี้ก็ชมบรรยากาศค่ะ ในสถานที่ทำงานของช่องอาอิ๋ง YouTube ก่อนนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
วันนี้อบอุ่นมากๆเลยค่ะ โอ้ดาวพูดาพูดาพูดา teacher สาวๆสวยๆทั้งนั้นค่ะ วันนี้ teacher เชนเชน teacher เชนเชนค่ะโอนโอนโอน
จะได้ไปไหมจริงไหมดาวเราไปอยู่เราก็ร้องไปทีไงเราเคยไปขอนแก่นแล้วเราก็เลย
ไม่เผ็ดใส่แล้วใส่น้ำปลาอีกก็ได้นะ
ชูรสเหรอ
ใส่แล้วใส่ตั้ง5 บาท
เ
ฮ้ยไก่ก็มันจะแซ่บแท้
น่าอร่อยมากแบบอร่อยอ่ะเชื่อบานอ่ะเปิดร้านได้เลย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เปิดร้านได้เลย
เปิดร้านได้เลย
เปิดร้านได้เลยนะคะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยฝีมือเนี่ย
บอยเดียยังไม่ได้ตามใส่เอายิบเอา
นี่ตามผมตาม
น่ากินไหมคะ
จะเป็นคิวของอาโนค่ะ
วันนี้ใส่พริก1 เม็ดวันนี้
มันเผ็ดอยู่เด้อ
นะ
มันเผ็ดอยู่เด้อในโก
บอก
คืนนี้คือ teacher อโนค่ะ
ใส่ครับ ขอบคุณที่ให้คำแนะนำ
teacher อโนนี่จะเป็น teacher ที่ใจดีมากๆ แล้วก็สอนนักเรียนรักมากค่ะ น่ารักมากค่ะ มาตำส้มตำเป็นอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลสรรสร้างเลยค่ะ
ตาหนึ่งช้อน
วันนี้โชว์ฝีมือค่ะ
ปุนปุน ขอชะปุนหน่อย เอาแค่ชะปุน
เอาจริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้คลิปนี้ดังเลยว่ะ
เปิดแอร์เปิดแอร์เอาตามสบาย
มาเลยเรียมมาเลย เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานครับ ต้องอูมามิ ไปโคเลโคเลครับ
อาโนระวังดังข้ามคืนเด้อ
ครับผมเอ้ยเป็นยูทูบเบอร์
แต่ว่าเป็นไอดอลเด้อ
โคเลโคเลก่อนครับโคเล
คู่
โอเลย
โคเล
เอกชนแห่งหนึ่งทำส้มตำ
จะใส่อะไรอีกใส่มะละกอ
เอาใส่มะละกอแล้วก็ขลุกๆเลยครับ
ไว้คลุก
ครับ
โอ้ยชอบส้มตำมาก
ครับ แล้วก็โคโลโคเล
ไม่เอาอันนี้เหรอลูก
แล้วจะใส่ที่หลังครับ
อ๋อใส่ที่หลังโอ้เทคนิค
ตำเส้นก่อนครับ
โอเค
เส้นมันช้ำๆครับ
เส้นมันช้ำๆกัน
เสียงตามก็เซียนแล้วนะ
เสียงดังก๊กเล็กก๊กเล็ก
เปิดร้านได้ครับ แต่ขายไม่ออก
ค่ะเปิดได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้ขายเนาะ
เปิดได้ครับแต่ไม่ได้ขาย
เต้าจุง
ผักชีฝรั่ง หอมเปรย์ ข้าวปุ้น
ผักดองจักหน่อย
กาดดองสักหน่อย
ให้มีความเปรี้ยวๆคิ้ว
นี่หมูยอ หมูยอค่ะ
ๆยอทำจากแป้งครับ แตกเลยมือสั่นจับใส่เลยสั่นกินดังอื่นดอก
เอาเลยโจ๊ะโจ๊ะ
แต่ก็พูดแน่ดีกว่า
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นค่ะข้าวปุ้นโอ้แซ่บแซ่บ
ไปพวกเขากินผู้เดียว
ตำเองกินเอง
แบบเอง
แซ่บเอง
นักเลงพอ
แซ่บเองนักเลงพอ เชื่อ
ทำเองกินเองครับ
ใครอยากกินตามมาเลย
โอ้
ตามมาโนมาเลย
สุดยอดครับ
สุดยอดเลย จานมาใส่ มา คุณแล้ว
ความเผ็ดระดับ อนุบาล แต่ว่าแซ่บ
แต่ว่าแซ่บอโนบอกว่าความเผ็ดอนุบาล นะคะแต่ว่าความแซ่บถึงไหนถึงกันเลย
ระดับโลกครับ ระดับโลก
ระดับโลกเลย
ภัตตาคารห้าดาว
ฝีมือฝีมือใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อโนใช้ได้โอเค
เชฟอโน
เชฟอโนสุดยอด
เอาที่จำได้ป่ะเนาะ
Yeah, it's dark. I like it. I like the dark, like orange.
คุณอาจารย์ตำบักหุ่ง เออ
You.
คักขนาด
No, the U.
แซ่บบ่จ้า โอเค ค่ะ
มีหลายบ่อยู่หั่น
มีลูก มีทั้ง
เป็นตะเมิดบ่เป็นตะเมิดบ่
แจ่วบอง มาแบ่งเอาเลยก็ได้ลูกบ่ตำก็ได้
เดี๋ยวบ่ได้ตำบ่ โอเคเดี๋ยว
แต่
เอาจานก่อน
ถ้ายานบ่อิ่มก็แล้วแต่
โอ้ยอย่ากินปลานั่นมันบ่อยากเป็นหมู่ยี่เกียนนอนโรงพยาบาล
แม่นบ่คุณนะผัดเปรี้ยวหวานโอ้ อันนี้ผัดเปรี้ยวหวานสับปะรด สุดยอดความแซ่บอันนี้ก็
เรากินแบบสเก็ตกินพอเพียงมีผักอะไรเราก็ใส่ลงไป
มีแจ่วบองใช่มีแจ่วบองนำ
อุ้ย
ปลาร้าสับ
โอ้ยฉันจะใส่ถ้วยทำไมเนี่ยถ้าใส่ถ้วยนั้นแล้วก็แล้วที่ขาดล้างถ้วย
แซ่บมาก ค่ะ แล้วก็ส้มตำใช่
เนาะ
มา สุดยอดเลยค่ะเนี่ย มื้อนี้แซ่บๆเด้อค่ะกินข้าว วันนี้แซ่บๆค่ะส้มตำก็ สุดยอด ตำใส่ข้าวปุ้นด้วย
ต้องเอาสอนไหนเนาะบัดนี้
ใช่ กินยาก
กินนั่นขนมมันนั่นน้ำไอ้ปลา
โอ้สงสัยสิได้เอามือได้เนี่ย
จานนี้เลยป่ะ ตะวัน อันนั้นเล่มตักเอาไปก่อน
เอาละ เอาเลย
ให้จำนี้แม่พี่คน
แม่ตำ ซิมก่อนเลี่ยมซิมก่อนซิมเขากล่องก่อนเลี่ยมเอาซิม แซ่บบ่เลี่ยมจ้าสุดยอดเลยแม่นบ่จ้าลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อมื้อนี้จ้า สวัสดีจ้า แซ่บๆ